สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาวาดรูปนะคะ คืออดเปรี้ยวไปกินหวานนะคะ
ปะอ่านหนังสือเถอะหนังสือเถอะเขียนอ่าน
เราจะมาวาดรูปนะคะต้นไม้นะคะ
เหมือนเจขนม
ไปกันค่ะ ต่อด้วยนี้นะคะ
หนึ่งโบสมาเบิ้ลเจียเอา
ดูด้วยนะคะ ตอนนี้ด้วยนะคะ
ทองกระบังมาเบิ้ลเจียหนึ่งโบส
ทำเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ก็คือจะเป็นต้นไม้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะก็เล่าหนู
ต้นไม้มันจะเป็นแบบนี้ก่อน
ก็มันประมามอน
แล้วก็ต้นไม้มันตามสเต็ปของเราชอบเลยแต่ชอบแบบนี้มากกว่าค่ะ
หังมาแย่ง เอาระบายซะเตอะตะเคียนเตอะ
ค่ะเราก็จะชอบแบบนี้นะคะ
ตะ ตะตะตะระบายสี
จะเป็นแบบนี้แบบ
ตะตะเคียนตะเรียนนะผมเอาเรียนนะตะ
พูดแบบนี้นะคะทุกคน
จุงเยอะโลอ่ะ
แต่เราก็จะมาทำมะม่วงนะคะ
เรียนหนังสือมันแห้งจุงเยอะโลอ่ะ
วิธีการทำมะม่วงนะคะทุกคน
เยอะมึงโลพัดลมเด้
วิธีการทำมะม่วงนะคะทุกคน
บัวมันนั่งกระตุกไม่ใช่
ดูนะคะ วงกลมแบบนี้นะคะ ขีดลงมา โค้งแบบนี้นะคะ ได้แล้ว
ปลาสีมา
ไปแบบนี้ โอ้ย
ปลาสีมาระบายนะ
โค้งไปแบบนี้แล้วก็ โค้งไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ออกนั่นอีก แล้วก็วงกลม แบบนี้นะคะทุกคน
อ้าวไหนจุกซะนะ
ลงมาแล้วก็โค้งแล้วอันนี้ก็
อ้าวระบายสีอ้าวบันนี้
ลงมาแล้วก็โค้งนะคะโค้งต่อไปตัวนี้นะคะ
หน้ากากหน้ากากเบดอะตะไหนเด้อ
ดูดีๆด้วยนะคะ นี่จะเป็นแบบ
เด้อหน้ากากในเกาะหน้ากากไว้ตรงนี้
ยาวด้วยนะคะทุกคน ทำแบบนี้นะคะทุกคนไปแบบนี้แล้วก็ลงมาแล้วก็เป็น
อ้าว
โค้งเอียงแบบนี้แล้วก็ต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ลงมาแล้วก็ใช้ดินสอยังไงก็ได้นะคะทุกคน
ปะไม่อ้าวปากกา
มาเอาเลย
ปากกาตะไมเด้อนะนางตนตอกอ้าว
ค่ะ เอา
Atau di
ตามนี่นะคะ
mau tok โรงเรียน
นี่ค่ะได้นะคะนี่ก็คือสำนวนสุภาษิตไทยนะคะ
ดงหลวงเยอะอะไรแจก
เราได้ตกแต่งมาแล้วนะ คนต่อไปวาดคนนะคะ วิธีการวาดนะคะ
สมุดกับอ้อนมาเล่ม
นี่นะคะ วาดแบบนี้ก่อน
หน้ากากให้เจาะอันยั่วเอ็นถุงในเด้อนะ
วาดแบบนี้ส่วนจมูกมันนะคะ
หน้ากากผ้า
ดูให้ชัดด้วยนะคะทุกคน ดูให้ชัดด้วยนะคะ จมูกมันแบบนี้นะคะ แล้วก็ปาก เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นตัวคนแล้วนะคะ นี่ก็คอขึ้นมานะคะ
เนี่ยก็เธอมุกเต้เรง
นี่ก็จะเป็นส่วนกะโหลกมันนะคะ
เนี่ยเธอมุก
แล้วเราก็ใส่ผมมัน ใส่ผมมันนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตาค่ะ
เบียร์มังตุ่มตุ๊กตาลอบเตอร์เบียร์มังเป็น
ตาแล้วก็นี่นะคะปาก ได้แล้วนะคะและนี่ก็จะเป็น ตัวมันก่อนนะคะขอโทษสำหรับเสียง แบบนี้เนาะทุกคน เทียนแบบนี้เอียงลงบ้างนะคะทุกคน และนี่ก็จะเป็นชุดนะคะ
ใหญ่มาก
ชุด
ใหญ่มากเลยนะคะทุกคน
อันนี้เราจะใส่กระโปรงหรือว่ากางเกงก็ได้นะคะ กระโปรงก็ดี กระโปรงก็วาดไม่สวยเท่าไหร่นะ เอาใหม่ค่ะลบนะคะ คือขามันไม่เท่ากัน นี่นะคะ ลงมาคู่ให้กันบ้างทุกคน ขามันนะคะ ทุกคน ขามันไปแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะได้แล้วโดดผมมานะคะ เอาไว้ยาวเท่าไหร่ดีเนี่ย เอาไว้เท่านี้เนาะ คนวาดเป็นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการคิดนะคะ แบบว่า โอ้ สุกดีกว่าเนาะคน ได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องหมายว่าฝันเนาะทุกคน ฝันแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็ใส่มะม่วงไปนะคะ ใส่เป็นอันนี้นะคะทุกคนได้แล้ว แล้วเราก็วาดมะม่วงนะคะ วงแบบนี้ แล้วก็โค้ง แล้วก็เด้งขึ้นมา แล้วอันนี้ก็จะเป็น โค้งลงนะคะ โค้ง ได้แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเตรียมสีกันนะคะ ทั้งหมด สีทั้งหมดนี่นะคะ แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ ทุกคน
ส่วนตัวนี้ด้วยนะคะ
สีนี้ไม่แพงนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ 69 บาท ราคาไม่แพง มันจะเป็น 24 สีนะคะทุกคน
ตัวนี้ด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็มีนะ
สีโคลีนะคะ เปิดมา นี่ค่ะ เราก็เปิดมาได้แล้วนะคะ วิธีการระบายง่ายๆมาก นี่นะคะ อันนี้ก็คือสีน้ำตาลนะคะทุกคน นี่นะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ระบายส่วนของต้นไม้มันก่อนนะคะทุกคน ระบายทุกคน คงจะเห็นเนาะ ระบายขีดเข้มๆก่อนนะทุกคน ขีดเข้มๆก่อนนะคะทุกคน ได้แล้วนะคะ ขีดเข้มๆกว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า มันจะได้สวย entertain มันนี่นะคะ และนี้ก็ลงมา ค่ะ แล้วก็ระบายมาเลยนะคะ ระบายลงมาเลย ระบายเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป จะเอาสี นี่นะคะทุกคนดู เป็นสี สีเข้มๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงลำดับสีนี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็สีนี้นะคะทุกคน แล้วสีนี้จากต่อไปแล้วก็สีนี้นะคะทุกคน มาเรียงแบบนี้จากนั้นก็สีเหลืองในก้น แล้วสีเขียวมาแล้วระบายเลยค่ะ ระบายนะคะ แล้วก็ขีดได้เท่านี้แล้วนะคะ แล้วก็มาขีดต่อนะคะตรงนี้ เรามาขีดต่อนะคะ ระวังอย่าให้โดนมะม่วงนะ เวลาระบายมันจะไม่สวย แล้วเราก็ระบายเส้นตรง ห้ามต้องระบายเส้นตรงนะ ห้ามระบายเส้นเอียงนะคะ ห้ามระบายเส้นเอียงเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหม ห้ามระบายสีเอียง ห้ามระบายสีเอียง ระบายห้ามถุงมะม่วงนะทุกคน ต่อไปสีเขียวนี้นะคะ สวย มาค่ะ
เทียบ
ลงมาค่ะ
ใส่นะ
ลงมาค่ะ ระบายให้มันตรงๆด้วยนะคะ ทุกคน ห้ามโดนมะม่วง ขีดมันด้วย ห้ามโดนมะม่วงนะ โดนมะม่วงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคน ดูนะคะ
การขึ้นมา
ไม่ตรงเลย
นี่คืออดเปรี้ยวไว้กินหวานนะทุกคน คือหวานมันจะอร่อยกว่าเปรี้ยวเนาะทุกคน ทุกคนคงจะรู้เนาะ ต่อไปเราก็ใส่มานะคะ สีนี้นะคะทุกคน
พอนะ
มันจะเป็นสีอ่อนๆนะคะ สีอ่อนตัวนี้เราก็ใช้มือ โทรศัพท์ ใช้กล้องโทรศัพท์มันก็จะเอียงๆไม่สวยเท่าไหร่หรอกเนาะทุกคน
เย็นนะ เย็น
ตรงไหมไม่ตรง
ขึ้นมาอีกนะคะทุกคน แต่ย้ำว่าห้ามให้ถูกมะม่วงนะ คน เห็นชัดไหม นี่ค่ะ สีมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนดู ดูชัดๆต่อไป
ทำได้ไงนะคะเพราะว่ามีแรง
น้องจะเป็นสีเหลืองนะคะ
อัน
เอาสีเหลืองตัวนี้นะคะทุกคนสีเหลืองแหละเหลามาให้เรียบร้อยนะ
นี้เราก็จะลบเหมือนกันนะคะเพราะว่า จะให้มัน
ไม่ต้องเหลาแหลมเกิน
ขีดเส้น
ฉีกมาค่ะทุกคน
ว่า
มันจะสวยเองของมัน
เติมได้ไหม
คือสูตรนี้ไม่ได้ดูใน YouTube <laughs> ลองมาจากเพื่อนอีสัตว์ ลองมาจากเพื่อนทุกคน ต่อไป ผลมันก็จะต้องเป็นสีนี้ค่ะทุกคน สีไหนดี สีนี้เนาะ สีนี้ คือมันก็กำลังสุกใช่ไหม ทำแบบว่า กำลังสุก ส่งวันต้อง20สำนวนทุกคนทำได้ไหม ตอนนี้เพิ่งได้10สำนวนเอง แล้วก็ส่งเดือนหน้า เดือนนี้แล้ว วันที่30นี้แล้วทุกคน ได้มาแล้วค่ะ แต่นี้นะคะก็จะเป็นสีเหลือง
ทำยังไง
เราจะมาระบายสีเหลืองก่อน นี่ค่ะ สีเหลือง สีเหลืองค่ะ สีเหลืองมาเลย
Arak mom, arak itulah arak lagi ah.
เราก็ได้แล้วนะคะทุกคนแต่
หาง่าย ใส่
อันที่มันฝนๆนี้ต้องเป็นสีขาวนะทุกคน
นี่เขาบอกว่า
สีอะไรก็ได้ สีฟ้าก็ได้เนาะทุกคน
น้
ขอให้เป็นสีธรรมชาติสีแดงไม่ได้นะคะ
จานโมเว้ย
องๆจำนวนสัตว์แต่ละช่องเติม
เราก็ได้มาแล้วนะคะทุกคน ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะคะทุกคน
คำตอบ ให้ถูกต้องในช่องสี่เหลี่ยม
ว่า
แล้วระบายสีให้สวยงาม
ช่วงมันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ มันก็ต้องทำการบ้านเราก็ต้องอ่านหนังสือด้วย
นี่ จะทำไง
ต่อไปผมก่อน มันหัวล้านเกินไปไหม
สมมตินี้มีกี่อัน 2ใช่ไหมใช่
ถ้ามันสวยแล้วครูก็ไม่ดูเท่าไหร่
เลข 2นะ มันนี้ได้เท่าไหร่นับ 1 2 3 4
เราจะเอาสีอะไรดีผมมัน สีธรรมชาติเหรอ สีเหลือง
1 2 3 4นะคะ4ค่ะ ข้อที่2นะคะ4ข้อที่3 5นะคะ
กล้องมันไม่โฟกัสเท่าไหร่นะทุกคน
ข้อที่ 7 ข้อที่4ข้อ
ได้มาแล้วนะคะทุกคน
ได้8 นะคะ ข้อที่5ได้6 ข้อที่
ต่อไปชุดมันสีอะไรก็ได้นะคะทุกคน
7 ได้ 3 นะคะ
ที่เขาเอาสีฟ้าเพราะเป็นคนชอบสีฟ้านะ
อันนี้เขาก็บอกว่า
ทุกคน
น้องๆตัวอะไรเอ่ย น้องๆมาจากเส้นต่อจุด
นี่นะคะ ได้แล้วนะคะทุกคน เราก็ระบายตามใจชอบเราเนาะไม่ต้องลอกเลียนแบบแค่วาดรูปตามก็พอ
อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้มันจะอะไร
ได้มาแล้วค่ะทุกคนทะแนเสร็จแล้วนะคะ ความหมายมัน
อันนี้ใช่ไหม
ก็จะมาด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอสืบ
สี
นี่นะคะ ทุกคนเราก็ได้มาแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวทุกคน คือกล้องมันไม่โฟกัสเท่าไหร่เนาะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยทุกคนอดเปรี้ยวไว้กินหวานนี่ คนมันคงไม่เห็นเนาะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานหมายถึง อดใจไว้ก่อน เพราะหวังสิ่งที่ดีกว่าข้างหน้าก็คือเช่น แบบตัวเราอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เช่นแบบ ตอนเด็กอะฉันจะอดทนแบบนี้พอโตมาฉันจะ เสริมสวยให้รวยให้ได้ แม้กระทั่งตอนเด็กว่าฉันจะจน ก็คือนี่นะคะ อดใจไว้ก่อนเพราะหวังสิ่งที่ดีกว่าข้างหน้านะคะ คือตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยนะคะ ทุกคน แต่ตอน ข้างหน้าแต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรนะคะ มาเราก็มาต่อนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเราก็จะมาเขียนต่อนะคะ แต่เป็นคนที่เขียนตรงสือใหญ่มาก
มีกระดาษลอยปลอมนี่
อดนะคะ ออ่าง โอ้ใหญ่เกินไปไหมวะ อด เปรี้ยว ไว้ เป็นคนที่ถนัดข้างซ้ายนะคะ ทุกคน ชอบถนัดข้างซ้ายเนาะ แต่ไม่รู้ข้างซ้ายตัวหนังสือจะสวยไหม นี่นะคะทุกคน เราจะมาเขียนต่อนะคะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานหมายถึง อดใจไว้ก่อน อด ใจ ไว้ ก่อนนะคะทุกคน เพราะหวังสิ่ง ไม่รู้ว่าตัวหนังสือจะสวยไหม แต่ตัวหนังสือใหญ่ เวลาเขียนอะไรก็ตามใหญ่มากเลยนะทุกคน กลัวครูมองไม่เห็น ที่ดี ที่ ดี กว่า ข้าง หน้า ก่อน แค่นี้นะคะ ก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแต่ถ้าเราอยากให้มันมีสีสันนะคะทุกคน ลองอ่านกัน อด เปรี้ยวไว้กินหวาน อดใจไว้ก่อน เพราะหวังสิ่ง ที่ดีกว่าข้างหน้าค่ะ ไปเราจะมาเอาปากกาเมจิกกันค่ะ นี่นะคะก็ซื้อมาแล้วนะคะ ทุกคน 10 บาทเอง ทุกคนดูดิ 10 บาท ปากกา 10 บาทเดี๋ยวเราจะมาหาออกกันนะคะ ทุกคน ของมันก็เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ ทุกคน เราจะมาเขียนกันนะคะ
ปลาไม้ว่า
นี่นะคะเราก็ได้แล้วสวยมากทุกคน อย่าลืมมาวาดกันด้วยนะคะ
มาแต่มันไม่โมโมต้นของโมของ
กดติดตามด้วยนะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ
เลบักมอนเลย
อย่าลืมนะคะได้มาแล้วนะคะ
บักมอน เดี๋ยวนี้ปะอัดมันเลยก็
อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะมีสำนวนสุภาษิตได้ต่อ เราอย่าลืมชมกันนะคะ บ๊ายบาย
อ๋อตาม